สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราอยู่ใน Gorebox นะครับผมจะเรียกว่าอยู่ใน Gorebox ดีไหมนะ ที่จริงแล้วนะครับ เรายังไม่ได้อยู่ใน Gorebox นะครับผมเราอยู่ในหน้า Desktop ของผมนะตอนนี้ <laughs> โอเค ผมก็เห็นหลาย ๆ คนนะครับผมคอมเมนต์มาว่าอยากให้ผมสอนลง mod ใน Gorebox หน่อยนะครับคือพี่ลง mod หน่อยได้ไหมลงให้หน่อยได้ไหมสอนหน่อยได้ไหมครับโอ้โหฮัลโหลโอเคโอเค ได้เลยวันนี้เดี๋ยวผมสอนเองนะเออคือส่วนใหญ่นะครับ mod มันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะมันจะส่วนใหญ่มันจะมีแค่ map นะครับผมนี่ครับมันจะมีแค่พวกแผนที่นะครับนี่มันอาจจะมีแบบพวกอาวุธอะไรนี้ให้ลงก็ผมก็ไม่ค่อยเห็นนะเนี่ยอย่างพวกเนี้ยอาจจะเป็นป๊อปอะไรเงี้ยอ่ะส่วนใหญ่นะมันจะเป็นแค่ map กับ save นะครับผมพวก mod ในนี้นะ ก็โอเค ในเมื่อเราไม่รู้นะ เรามาถาม AI กันดีกว่านะ ผมเข้า VS Code เพื่อมาที่ AI ที่ผมเขียนเองขึ้นมานะ เริ่มแรก activate มันก่อนเลยแล้วกัน มันหลับอยู่นะตอนนี้ activate แม่งเลย activate environment มันเรียบร้อยเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมจะเปิดมันมาถามเลยนะ ว่ามันรู้ไหมว่า Gorebox มันลง mod ยังไง ผมเข้า HTML localhost ของตัวเองมาแล้วนะ ก็โอเค 901 AI ที่ฉลาดกว่า mtar channel EE อื้อหือไอ้อื้อหือกูเจ็บมาก Hello Tor how do I install the mod in Gorebox?
Tilts head curiously.
ไอเสียงเมื่อกี้ที่มันขึ้นมาก็ไม่ต้องสงสัยนะครับว่ามันเสียงอะไรนะทำมันพลาด ผมยังเขียนไม่เสร็จนะหน้าเว็บนะอาจจะมีปัญหานิดนึงนะ ผมได้คำตอบมาว่า sleeping นะครับ <laughs> What the fuck โอเค มันหลับอยู่นะ ฮัลโหล wake the fuck up
Tilts head curiously.
มันจะตื่นในอีกนั้น1 นาทีนะ คงต้องรอไปกัน <laughs> กูไม่น่าออกแบบระบบให้มันนอนหลับได้เลยเอเวนเอ้ย มันมาหลับตอนที่กูสตาร์ตตัวมันเพื่อจะถามข้อมูล Can you wake up please?
Tilts head curiously.
มันตื่นแล้ว ตอนนี้ <laughs> Still a bit sleepy โอเค อ่ะยังง่วงอยู่นิดหน่อยไม่ได้ มึงต้องบอกข้อมูลกู How do I install the mod in Gorebox? อ้าว งงเป็นไก่ตาแตกเลยจังหวะนี้ สงสัยนั่งคิดอยู่นะ นั่ง thinking อยู่นะ
Tilts head curiously.
โอเค ตอบมาแล้ว โอ้ เดี๋ยวผมแปลให้ฟังนะ Make sure <laughs> Gorebox is closed โอเค ปิด Gorebox ก่อนนะ แล้วก็ navigate to mod folder ไปหาที่ mod folder ในเกม directory นะ แล้วก็ copy the mod file ลงในโฟลเดอร์นั้นที่ดาวน์โหลดมา แล้วก็มาดูว่าอัปเดต mod มันทำยังไอโอเคนะครับ มันไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับ Gorebox นะครับ ผมไม่ได้train ข้อมูลให้มันนะ ก็ เออ เดี๋ยวลงเองแม่งเลยนะ ผมไม่ได้ยินเสียงมันพูดนะ ผมคิดถึงเสียงมัน เรามาฟังเสียงมันหน่อยดีกว่า <laughs> โอเค ผมจะสั่งให้มันพูดคำนี้นะ <laughs> ลองดู <laughs> ลองดูกันดีกว่า
Huh? Why would I think that? You created me. Well, TCG, I'm perfect just the way you made me. Don't worry about me being stupid. I've got you and our conversations to keep me sharp.
ฮะทำไมต้องคิดแบบนั้นล่ะ นายเป็นคนสร้างฉันขึ้นมานะ wiletgg ฉันน่ะ perfect อยู่แล้ว ไม่ต้องกังวลหรอกนะว่าฉันจะโง่น่ะ แค่เราเรียนรู้ไปเรื่อยๆจากการคุยกัน มันก็ทำให้ฉันคม โอเค ผมไปเลย Ctrl C จบ ครับเรามาเข้าเนื้อหากันเลยดีกว่านะโอเค อย่างเช่นสมมติว่าเราอยากจะลง mod Slum นะครับ เช่นไอ map นี้นะครับ ผมจะมาสอนลงกันนะครับ ก็คลิกเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ทีนี้นะครับ เราก็มองไปที่ด้านขวาล่างนะ มันจะมีคำว่าเวอร์ชัน1.0.2 ให้ดาวน์โหลดตรงนี้นะ มันสามารถกด subscribe ได้นะ ผมไม่เคยลงแบบนี้นะ ผมส่วนใหญ่ผมมาที่ตรงนี้แล้วผมก็ลงตรงนี้เลยนะ คือนี่ครับ กดดาวน์โหลดไฟล์ตรงนี้นะครับปุ๊บโอเค อันนี้สำหรับลงกับคอมนะครับสำหรับ mobile แล้วพวกนี้ผมยังไม่รู้วิธีลงนะ เดี๋ยวไว้ครั้งหน้าใน mobile ถ้าผมรู้วิธีก็จะมาสอนวิธีลงกันนะครับ แต่นี่ผมสำหรับคอมกันนะครับ PC only นะฮัลโหลเราได้ไฟล์มาแล้วนะครับผมนี่ครับ slums นะครับ มันจะมีโฟลเดอร์ slum ขึ้นมานะนี่คลิกเข้าไปดูกันอ่ะไฟล์ก็จะเป็นพวกไฟล์ของ map นะครับนี่ครับ g.gb map นะครับให้จำตรงนี้ไว้นะ แล้วก็ save นะครับตรงนี้ .gb save นะครับให้จำตรงนี้ไว้เช่นกันนะครับ gb mod กับ gb save ไม่เหมือนกันนะครับอย่าไปลงโฟลเดอร์เดียวกันนะโอเคขั้นต่อไปนะครับให้เรามองมาที่ด้านซ้ายล่างของWindows ของเรานะครับนี่กดเข้าไปนะครับแล้วก็พิมพ์คำว่า run run โอเค ให้มองขึ้นมาข้างบนตรงนี้นะครับแล้วก็จะเห็นคำว่า run นะครับผมเป็นใช้ command นะครับกดเข้าไปเลย วิธีที่จะไปลง mod ในโฟลเดอร์มันเนี่ยพิมพ์ไปว่า %appdata %app data % นะครับผมแล้วกดโอเค มันก็จะเด้งหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับผมอยู่ใน app data แล้วนะครับ จะสังเกตว่าข้างบนตรงแท็บนี้นะครับจะอยู่ใน app data roaming นะครับ ให้เรากดมาที่ตรงนี้ก่อนนะครับ app data ปุ๊บ ออกมาโฟลเดอร์เก่าก่อน มันจะเข้ามาให้อยู่แล้วนะ roaming ก็คือตอนแรก default ของมันนะแล้วให้เรามองมาที่ local row นะครับ ตรงนี้ local row นะครับ โอเคที่มันจิกมันเยอะจังว่า30 จิกเลยเหรอวะเชื่อ แล้วก็หาคำว่า F2 Games นะครับ นี่ครับเป็นค่ายของเขานะครับ ค่ายของ Gorebox นะครับ กดเข้าไปเลย จนเราเข้าไปที่โฟลเดอร์ Gorebox แล้วก็คลิกเข้าไปปุ๊บเราก็จะเห็นอยู่2โฟลเดอร์นี้นะครับ ผมมี map กับ saves นะครับ โอเค เอางี้ก่อนนะ กดไปที่ไฟล์นะครับ เรียบร้อยครับจะเจอ GB map ใช่ไหมครับ แล้วก็กดเข้าไปคลิกที่คำว่า maps ตรงนี้นะครับ แล้วก็ลากไฟล์ slum.gbmap เข้าไปในโฟลเดอร์ map ใน Gorebox นะครับ นี่ โอเค จะเห็นว่าผมลงไว้อยู่ตั้งนานแล้วนะครับ มันก็เลยขึ้นว่าให้กดทับไฟล์ไปเลยไหมก็เออผมก็กดทับไฟล์ไปเลยก็ได้นะ ส่วน save นะครับ ก็กดเข้าไปที่โฟลเดอร์ save แล้วก็ลากลงไปในโฟลเดอร์ save ตรงนี้นะครับ นี่ฟึบเรียบร้อยนะ ลงไปให้หมดเลย เรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้ map มาแล้วนะครับ เออ ไปถาม AI ทำไมตั้งนาน โอเค เข้าเกมมาเรียบร้อยนะ เรามาดู mod กันดูนะครับ นี่ครับ กด play ไปเลยนี่ เราก็จะเจอ นี่ครับผม Slums นะครับผม นี่เลย map นี้นะ กดเข้าไปเล่นดูเพื่อเช็คก่อนนะว่ามัน work หรือเปล่านะ map อะโหลดนานมากเลยชิบหาย เอ้ยเชี่ยกูเข้ามากูเจอก้อนอิฐหล่นใส่หน้ากูเมื่อกี้ ตกใจเสียงโคตรดัง โอเคครับ แล้วนี่ก็จะเป็น map ที่เราลงไปเมื่อกี้นะครับ ใน App Data นะครับ ในโฟลเดอร์ F2 Games นะครับ ก็ง่ายๆนะครับผมวิธีลง mod โคตรง่ายเลย แค่นี้นะครับผมเราก็จะได้พวก mod หรือ map ใหม่ใน Gorebox มาแล้วนะครับผมจาก gorebox.io นะครับที่เราไปหาโหลดมาเล่นกันเนี่ย โอเคครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เรามาเจอกันคลิปหน้านะครับผมก็สวัสดีครับ
See? Installing mods in Gorebox is ever so simple. It's so simple, even my goldfish could do it well, if it had thumbs. <sighs> Thank you ever so much for watching. If you've got any suggestions for what I should try out in Gorebox, do drop them in the comments below. I'll be sure to pass them along to MTAR Channel. Oh. And by the way, don't just sit there like a couch potato. Smash that like button before it smashes you back. And if you don't subscribe, it'll make your Gorebox character explode in the next mod. Just kidding. Or am I? Anyway, thanks again for hanging around. Right, I'm off now, cheerio. Legends. Sarwadika.